สวัสดีนะครับ FC ที่ติดตามรับชม YouTube กันมาลัยแมนนะฮะก็นะมีวัตถุมงคลนะฮะท่านใดสนใจนะครับก็สามารถติดต่อมานะครับเบอร์ 065 นะครับ343 นะครับ5213 นะครับ โทรมาสอบถามได้นะฮะ add ไลน์ก็ได้นะครับ add ไลน์หมายเลข 065 343 5213 นะครับเบอร์นี้นะฮะนะนี่นะก็มีวัตถุมงคลนะครับของหลวงปู่แผ้วนะครับหลวงพ่อเฉาวนะครับแล้วก็หลวงพ่อลำเจียกนะมีพ่อแตงอยู่เหรียญหนึ่ง นะครับนี่เหรียญพ่อแตงนะอันนี้เหรียญพ่อแตงรุ่นแรกเลยนะก่อนปี 2500 นะครับจะมี4บล็อกนะครับเป็น บล็อกอันนี้เป็นบล็อกแรกนะฮะบล็อกแรกนะก็ลองพิจารณากันดูนะครับนะครับรับประกันพระแท้นะครับนะนี่เหรียญหลวงพ่อแตงวัดดอนยอนะครับนะวัดดอนยอนะครับท่านก็เป็นสหธรรมิกนะครับกับหลวงพ่อหว่างวัดกำแพงแสนหลวงพ่อเต๋คงทองนะครับนี่นะเป็นพระเกจิที่มีชื่อเสียงมาตั้งแต่อดีตแล้วนะครับหลวงพ่อแตงวัดดอนยอนะแล้วก็อันนี้จะเป็น เหรียญหลวงพ่อลำเจียกนะเหรียญเสมานะครับเหรียญเสมา หลวงพ่อลำเจียกรุ่นแรกนะครับถือว่าเป็นเหรียญรุ่นแรกของหลวงพ่อลำเจียกออกปี 2524 นะครับวัดศาลาตึกนะครับนี่ความเก่งของหลวงพ่อลำเจียกนี่นะครับหลวงปู่หลิวนะครับให้ความเคารพนับถือนะครับหลวงพ่อลำเจียกนะครับ นี่นะหลวงพ่อลำเจียก นะครับวัดศาลาตึกนะครับตำบลทุ่งลูกนกอำเภอกำแพงแสนเป็นเสมารุ่นแรกเลยครับนะครับนะฮะเหรียญหลวงพ่อลำเจียกนะก็มีอยู่หลายเหรียญนะครับเหรียญหลวงพ่อลำเจียกนะมี รุ่นแรกที่ท่านได้จัดสร้างนะครับก็จะมีหน้าตรงนะหันข้างนะครับเสมาสาเก นะครับแล้วก็จะเป็นเหรียญกลมเล็กนะครับเหรียญกลมเล็กนะครับ นี่อันนี้เหรียญเสมานะครับจัดสร้างพร้อมกันนะฮะจัดสร้างพร้อมกัน นะครับ15 พฤษภาคม 2524นะเหรียญหลวงพ่อลำเจียกรุ่นแรกนะครับนะมีทั้งหมด5พิมพ์นะหลายมีอยู่5พิมพ์นะอันนี้เป็นหันเหรียญเสมานะครับแล้วก็จะมีหน้านี้สาเกนะครับเหรียญสาเก นะครับ นี่ปี 2524 ครับนะหลวงพ่อลำเจียกนะครับวัดสารตึกนะครับพระครูสิทธิชัยวิสารนะครับหลวงพ่อลำเจียกนะครับนี่ก็ถือว่าท่านเป็น เหมือน มีศักดิ์เป็นหลานด้วยนะ ศักดิ์ของหลานหลวงพ่อหว่างวัดกำแพงแสนนะครับ หลวงพ่อหว่างวัดกำแพงแสนนี่ท่านก็โด่งดังมาตั้งแต่อดีตแล้วนะครับหลวงพ่อหว่างเนี่ยนะฮะท่านต้องไปศึกษาประวัติกันดูลึกๆนะหลวงพ่อลำเจียกท่านเนี่ย เก่งนะครับเก่งนะเหรียญสาเกนะแล้วก็มีอันนี้นะอันนี้เป็นเหรียญหันข้างนะครับเหรียญหันข้างหลวงพ่อลำเจียกนะครับนี่หันข้างถือว่าเป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับทั้งหมดนะเป็นเหรียญรุ่นแรกของท่านนะครับที่มีทั้งหมด5พิมพ์นะครับก็มีกลมเล็กนี่ นี่เหรียญกลมเล็กนะฮะขนาดเล็ก นะประมาณเหรียญสตังค์นะฮะเหรียญสตังค์นะปี2524นะครับปี2524พระครูสิทธิชัยวิสารครับหลวงพ่อลำเจียกวัดสารตึกนะครับ นะฮะนี่นะลองรับชมดูนะครับข้างหลังก็เป็นเขียนว่า หลวง ฉลองอายุนะครับครบ5รอบนะครับ15 พฤษภาคมนะครับปี2524นะครับเหรียญอันนี้กลมเล็กนะฮะเหรียญเล็กเหรียญกลมเล็กนะครับ หลวงพ่อลำเจียกเนี่ยผมมีแบ่งปันนะเคยแบ่งปันไปด้วยนะพี่ๆบางท่านเนี่ยชอบเหรียญเก่านะเหรียญเก่าๆนะอันนี้หน้าตรงนะครับหน้าตรงเป็นบล็อก ที่จัดสร้างโดยกองกระสาบนะครับเป็นเนื้อทองแดงนะครับเนื้อทองแดงนะเหรียญหน้าตรงนะเขาก็จะมีแยกบล็อกนะครับเหรียญหน้าตรงจะมีหน้าแก่มีหน้าหนุ่มนะครับเหรียญหลวงพ่อลำเจียกอันนี้บล็อกหน้าหนุ่มนะครับบล็อกหน้าหนุ่มนะครับนะอันนี้ก็เป็นเหรียญที่เริ่มที่จะ หายากนะฮะเพราะว่าหน้าตรงนะครับจะจัดสร้างน้อยกว่า ทุกพิมพ์นะครับ หน้าตรงเนี่ยฮะของหลวงพ่อลำเจียกวัดสารตึกนะก็จะมี น้อยกว่านะทุกพิมพ์นะครับพระครูสิทธิชัยวิสาร นะครับ นี่นะเหรียญหน้าตรงนะครับ นี่หูเหรียญแบบฟิตๆนะครับแบบนี้เลยนะครับ เป็นเหรียญที่ออกปี 2524 ครับแล้วก็เป็น พระ ที่มีชื่อเสียงนะครับมีชื่อเสียงนะครับท่าน ให้หลวงพ่อหลิวนะหลวงปู่หลิวเนี่ยให้ความเคารพนับถือหลวงพ่อลำเจียกนะครับนี่ 2524 ครับ นะครับ นะเป็นเหรียญที่ออกเนื้อทองแดงนะครับออกเป็นลมออกน้ำตาลนะนะครับออกน้ำตาลนะเหรียญหน้าหนุ่มนะครับเหรียญหน้าหนุ่มรุ่นแรกนะหลวงพ่อลำเจียกนะครับ วัดสารตึกนะครับ ประสบการณ์ก็มากมายนะฮะหลวงพ่อลำเจียกนี่นะครับ มีเหรียญหน้าตรงนะแล้วก็สาเกเสมาหันข้างอันนี้เดี๋ยวให้ดูอันนี้เหรียญ อันนี้เหรียญ หลวงพ่อลำเจียกเช่นเดียวกันนะครับเป็นเหรียญเสมานะครับอันนี้ก็เลี่ยมพร้อมบูชานะครับทุกรายการนะครับก็แบ่งปันให้กับFC นะครับที่ติดตามรับชม นะครับ นี่สำหรับท่านใดที่ชื่นชอบเหรียญ นะครับหลวงพ่อลำเจียกนะครับก็รับประกันพระแท้นะครับนี่นะครับหลวงพ่อลำเจียกนะเหรียญเก่านะนี่อีกองค์หนึ่งนะมีหลายองค์นะมีหลายเหรียญเหรียญเสมานะครับ นี่นะครับ ท่านก็จะ มี อาจารย์หลวงพ่อลำเจียกเนี่ยนะครับก็คือหลวงปู่จันทร์นะครับพระอุปัชฌาย์ท่านเนี่ยนะครับเพราะว่า ในตอนนั้นหลวงพ่อลำเจียกเนี่ย นะครับ ท่านเป็น มีศักดิ์เป็นหลานนะฮะของหลวงพ่อหว่าง นะเป็นหลานนะแล้วก็ ให้คือว่ากลัวเพราะว่าหลวงพ่อหว่างอ่ะค่อนข้างที่จะดุนะครับเลยไม่กล้าบวชกับหลวงพ่อหว่างนะก็ไปบวชที่ ราชบุรีนะครับหลวงปู่จันทร์วัดบ้านยาง นะครับนี่ก็เป็นเกจิที่มีชื่อเสียงนะพระอุปัชฌาย์ของท่านเนี่ยนะครับท่านก็ศึกษาวิชามา จาก พระอาจารย์ที่มีชื่อเสียงนะครับนะหลวงพ่อลำเจียกเนี่ยนะรุ่นแรกของท่านเนี่ยเสมานะครับเนี่ยนะเหรียญเสมานะเหรียญเสมาก็แบ่งปันให้ FC นะท่านใดชอบนะครับ แล้วก็มีอันนี้ หลวงพ่อแตงนี่นะครับเหรียญหลวงพ่อแตงวัดดอนยอนะครับรุ่นแรกเช่นเดียวกันบล็อกแรกนะครับ นะปี24กว่านะฮะ249กว่านะครับก่อนปี2500นะครับนะเป็นพระเก่านะครับก่อนปี2500นะหลวงพ่อแตงเนี่ยนะครับ นี่นะประสบการณ์ เรื่องทางมหาอุดนะฮะแคล้วคลาดนะครับหลวงพ่อแตงวัดดอนยอนะครับ นี่สมัยก่อนเนี่ยหลวงพ่อเต๋เนี่ยท่านปลุกเสกเนี่ยนะครับ ผง พุทธคุณผงกระดูกนะคือเป็น มวลสารเนี่ยฮะที่จะเอาไปจัดสร้างวัตถุมงคลเนี่ยให้พ่อแตงปลุกเสกนะครับให้หลวงพ่อแตงปลุกเสกนะครับท่านก็นับถือกันนะฮะนะครับ นี่ข้างหลังก็เป็นพระควาอิสวาสุนะครับ ยันประจำเลยที่หลวงพ่อแตงวัดดอนยอมักจะใช้นะ พระควาอิสวาสุตัวอุณาโลมนะครับแบบนี้ นะครับอุณาโลมนะครับนี่ รุ่นแรกเลยบล็อกแรกเลยนะครับ เป็นเหรียญที่น่าเก็บสะสมบูชาครับนะครับเหรียญหลวงพ่อแตง วัดดอนยอนะครับแล้วก็มีพ่ออินโอ้โหพ่ออินเนี่ยผมบอกเลยว่าประสบการณ์เนี่ยฮะ ผมเนี่ยได้พบเจอเนี่ยผม กับตัวนะฮะก็ทั้งเรื่องอุบัติเหตุนะฮะหลากหลายเลยนะฮะเพียงรูปถ่ายหลวงพ่ออินก็มีความเข้มขลังนะครับแค่รูปถ่าย นะครับนะฮะเรื่องจริงอันนี้สุดยอดเลยสายเหนียวเขาว่าฉายาเสื้อเกาะกำแพงแสนเลยนะครับเหรียญหลวงพ่ออินเนี่ยอันนี้ปี15นะเป็นเหรียญโล่นะครับเหรียญโล่เดี๋ยวให้ดูทีละเหรียญ นะครับ นี่นะเหรียญอุปชาอินนะฮะหลวงพ่ออินวัดสาสีมุมเนี่ยฮะนะครับคงไม่มีใครที่ไม่รู้จักแน่นอนอยู่กำแพงแสน นะครับหลวงพ่ออินเนี่ยฮะ นะครับเหรียญอุปชาอินวัดสาสีมุมนะครับ เป็นเหรียญที่เป็นรูปทรงเหรียญโล่ครับนะครับแล้วก็เหรียญรุ่นนี้ก็มีของที่จัดทำเสริมเลียนแบบนะเหรียญเลียนแบบนะครับนะก็ต้องดูกันให้ดีๆนะฮะนะครับเช่าหานะก็ระมัดระวังนะฮะ เช่าหาก็ระมัดระวังนะครับนี่หลวงพ่ออินนะฮะลองรับชมดูนะครับ เหรียญปี 2500 ปี 2515 นะครับหลวงพ่ออินวัดสระสี่มุมหลังเป็นยันใบพัดครับนะครับหลังยันใบพัดนะครับ ฉายาเสื้อเกาะกำแพงแสนนี่ไม่ได้กันมาง่ายๆแน่นอนครับนะครับสำหรับหลวงพ่ออิน นะฮะหลวงพ่ออินนี่หลังยันใบพัดนะอันนี้ก็ยันขีดนะตรงนี้นะครับจะเป็นขีดด้วยนะครับเป็นยันขีดนะอย่างนี้ก็แท้ดูง่ายนะครับแท้ดูง่ายนะครับสังเกตว่าจะมีขอบปิ้นเยอะนะเหรียญช่วงปี 2500 นะครับเหรียญหลวงพ่ออินนะแล้วก็หูยุบนะหูยุบนี่นะครับหูเหรียญจะต้องยุบแบบนี้นะอันนี้เหรียญที่1นะองค์นี้สวยเห็นไหมขึ้นเป็นสีน้ำเงินนะฮะขึ้นเป็นสีน้ำเงินนะครับพระปี 2515 นะครับปี 2515 เสื้อเกราะแห่งกำแพงแสนเลยฮะหลวงปู่อินวัดสระสี่มุมเนี่ยฮะ นะครับ นี่อีกองค์หนึ่งนะมี2องค์นะครับอ่ะท่านใดสนใจนะแบ่งปันราคามีตั้งแต่หลักร้อยนะครับจนถึงหลักพัน นะครับตั้งแต่หลักร้อยจนถึงหลักพันนะก็แบ่งปันให้ได้เช่าหาบูชานะครับสนใจก็สามารถที่จะติดต่อกันมาได้นะครับเหรียญหลวงพ่ออินเนี่ยสวยๆเนี่ยบอกเลยว่าหายากมากเลย นะครับ เหรียญสวยๆเนี่ยนะครับส่วนใหญ่ก็ตามกาลเวลานะมีการสึกนะครับมีการ สึกไปตามกาลเวลานะครับนี่หลวงพ่ออิน นะครับอ่ะท่านใดสนใจนะรุ่นไหนก็ลอง สอบถามมานะฮะทักไลน์มาบางท่านก็นะครับเคยเช่าหาบูชากับผมแล้วนะครับนะครับก็ปลอดภัยครับได้พระแน่นอนรับประกันพระแท้ครับทุกรายการนะฮะนะครับปลอดภัยแน่นอนนะติดต่อเบอร์นี้ครับนะครับ065นะครับ343 5213นะครับ5213นะครับเบอร์นี้นะครับ